9,000.99 มันหมายความว่ายังไงวะ เฮ้อมันหมายความว่ามึง10,000 ซับแล้วไงไอ้คอยเอ้ย เย้10,000 ซับแล้วครับท่านผู้ชมขอบคุณมากครับที่ยังติดตามผม <laughs> โอเคนะครับนะในวันนี้นะครับผมจะต้องทำแล้วแหละตามสัญญานะครับ10,000 ซับกับการถาม Q&A นะครับผมซึ่งก็บอกเลยว่าให้ท่านผู้ชมนั้น ถามผม เรื่องส่วนตัว อะไรก็ได้นะครับนะซึ่งผมบางครั้งผมอาจจะไม่ตอบนะ <laughs> เพราะมันเรื่องส่วนตัวไงอาจจะตอบบางเรื่องนะครับนะซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาไปสุ่มถามในโปรแกรมบางโปรแกรมนะครับนะซึ่งคอมเมนต์ได้เลยนะครับในใต้คลิปนี้นะฮะสำหรับการทำ Q&A 10,000 subscribe ของผมนะฮะ ส่วนคนที่กำลังจะถามคำถามพวกคำถามเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวผมจะบอกก่อนนะครับว่าผมชื่อคอยอยู่จังหวัดอุบลตอนนี้อยู่กรุงเทพอินดี้ปะล่ะนะครับตอนนี้พี่ทำกี่ช่องแล้วผมทำ2ช่องแล้วนะครับนั่นก็คือช่อง A JECT PRo แล้วก็ B Story Game นะครับไปกด ติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ผมชอบสีอะไรผมชอบสีแดงกับน้ำเงินนะครับนะรู้สึกว่ามันเหมาะเข้า กันกับเกมแท็บแล้วก็ผมชอบจริงๆด้วยนะครับแล้วก็ พี่มีแฟนไหม พี่ยังไม่มีนะครับนะโอเคแล้วพี่อายุเท่าไหร่พี่อายุ20ปีนะครับโอเคนะคำถามก็มีประมาณเท่านี้แหละคำถามเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นรู้แล้วก็ไม่ต้องถามนะโอเคงั้นก็น้องก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวพี่จะมาตอบนะครับพี่จะให้เวลาสักอาทิตย์หนึ่งนะครับนะโอเคไปบาย